สวัสดีค่ะพี่กุ้งกดสิวเองนะคะ วันนี้นะคะเจอน้องนะคะมากดสิวเป็นสิวฮอร์โมนสิววัยรุ่นนะคะจะเจ็บๆเกร็งๆนิดนึงนะคะแล้วก็บวกกับพี่กุ้งขนของอยู่อาจจะเสียงดังนิดหน่อยไม่เป็นไรลูกไม่ต้องเก่งนะลูกนะเอาเบาๆเบาๆนิดนึงนะลูกนะผ่อนคลายนะลูก น้องบอกว่าผมขอหน้าผากกับแก้มครับพี่กุ้งเอาออกให้หมดเลยนะ หมดไม่หมดก็มาดูกันนะคะว่าน้องจะให้พี่กุ้งกดได้มากน้อยแค่ไหนนะ ไม่ต้องเก่งนะลูก ถ้าหนูไม่เก่งการกดจะดี สิวจะออกสวยลูก นิดหน่อยนิดหน่อยหน่อยนึงนะ ไม่เก่งลูกไม่เก่งนะ นิดนึงลูก <laughs> น้องเกรงนิดหน่อยนะคะลูกนะอดทนหน่อยนะลูกนะ ถ้าออกไม่สุดมันก็ไม่สุดสำหรับพี่พี่ก็ไม่โอเคหรอกนิดหนึ่งนะลูกนะ เดี๋ยวพอกดเสร็จเดี๋ยวให้น้องดูน้องจะได้มีกำลังใจนะคะการที่พี่กุ้งวางสิวไว้บนหน้านะคะเพื่อที่จะให้คนที่เขาโดนกดอะลูกเขาจะรู้สึกว่า
นี่พี่ใช้อะไรเจาะอะ
พอเห็นสิว ไม่ได้เจาะเลยลูกกดอย่างเดียวเลย เอาไม้กดอะลูก ยังไม่ได้เจาะนะลูกนะ ถ้าเม็ดไหนเจาะเดี๋ยวพี่บอกนะคะ
ครับ
นิดนึงลูกพยายามไม่เก่งลูกไม่เก่ง นิดนึงนะลูกนะ
เจาะตรงคิ้วได้ไหมครับ
ฮะ
อย่าโดนตรงคิ้วได้ไหม
ได้ได้ลูกเดี๋ยวอัดคลิปอยู่เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวส่งคลิปให้ดูนะลูกนะ
เจ็บ
เจ็บ <laughs> อดทนนิดนึงลูกอดทนนิดนึง นิดนึง ถ้าเกรงนะลูกเวลาเรากดน้ำหนักมือค่ะหัวสิวจะไม่ค่อยออกนะคะ โอเคอันนี้เดี๋ยวพี่กุ้งเบรกก่อนนะคะเบรกให้น้องก่อน สวัสดีค่ะเรามาต่อกันนะคะเมื่อกี้พี่กุ้งทำหน้าผากไปแล้วก็เลยขอน้องคางนิดหน่อยเนาะพอคลิปมันสั้นไปก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดูยาวๆนะคะมาต่อที่คางให้ก่อน เวลาทำคลิปพี่กุ้งจะไล่ ตามลูกค้านิดนึงนะลูกนะ เม้มไว้ลูก ไม่รู้นางจะให้พี่กุ้งไปได้ต่อไหม อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง <laughs> สวยสวยลูกสวยสวยนิดนึงโอ้ยตั้งกล้องให้อย่างดีเลยสวยมากลูก นิดนึงนะลูกนะ สิวหนูสวยมากเม้มปากก่อนเม้มปากก่อนเม้มก่อนเม้มก่อน อันเล็กๆไม่เอาแล้วกันเดี๋ยวไม่ได้นะคะ เม้มไว้นะลูกเม้มไว้ก่อนนะ ขอบคุณครับ การเม้มปากก็คือจะช่วยทำให้นะคะพี่กุ้งมอง ผิวมันตึงทำให้เรากดได้ง่ายขึ้นนะคะ โอ้อ่ะพอครับ
โอ้ลงมา
<laughs> นะคะพอก่อนนะคะหลังจากการเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะเราไม่ลืมนะคะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวรอดูกันต่อนะคะเราไม่ลืมนะคะที่จะเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะหลังจากกดสิวเสร็จแล้วเราจะมาฆ่าเชื้อนะคะผิวของน้องเราใช้ละลายหัวสิวค่ะ เพราะว่าตัวละลายหัวสิวจะทำให้หัวสิวหลวมแล้วก็กดออกได้ง่ายนะคะแล้วก็เราจะใช้ลดแดงด้วยอะโลเวล่าเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวสุดท้ายเลยนะคะคือมาร์คสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวเป็นมาร์คล้างสารพิษค่ะฟื้นฟูผิวนะคะทำให้ผิวแข็งแรงนะคะตัวเนื้อมาร์คจะสีเขียวละมุนนะคะเวลาพอกจะทำให้นะคะเป็นปฏิกิริยาผิวนะคะแสบๆยิบๆแป๊บๆผิวสักพักหนึ่งเพื่อล้างสารพิษฟื้นฟูผิวทำให้ผิวของเราแข็งแรงนั่นเองหมั่นพอกเป็นประจำทุกวันนะคะพี่กุ้งการันตีเลยว่าคุณจะได้ผิวที่ดีแล้วก็แข็งแรงแล้วก็ปลอดสิวนะคะแล้วเจอกันใหม่เนี่ยค่ะคลิปนี้เลยนี่นะคะเดี๋ยวรอดูว่าน้องจะให้กดได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวตามกันนะคะขอบคุณค่ะ